น้ำตาลูกผู้ชาย ผมก็อยากจะบอกว่า คือรู้สึก มีความสุขมากๆเลยจริงๆใน ช่วงเวลา3 วันที่ผ่านมาก็ คือไม่ว่าจะโชว์กี่วันก็ยังรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ดีใจเหมือนวันแรกทุกครั้ง เอาจริงๆแล้วก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่า ในช่วงก่อนนั้นเนี่ยในความคิดของผมคือ พูดตรงๆว่าอยากมีแบบคอนเสิร์ตคู่ไม่ก็แฟนคอนคู่ที่แบบเป็นแค่เราสองคนแบบเต็มๆแบบ สักทีแล้วก็ วันแรกหลังจาก ที่จบ LOL ไปไม่กี่วันพอทางค่ายได้ประกาศว่าแบบเราจะมีแฟนคอนด้วยกันก็รู้สึก ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบ แสดงว่าต้องมีคนรักเราแบบ มากขึ้นเยอะจริงๆ แล้วก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากจนแบบ ไม่รู้จะพูดออกมาเป็นคำพูดยังไงแต่ว่า จากใจเลยคือรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็มีความสุขมากจริงๆครับ
จริงๆแล้ว ตัวผมเองก็เหมือนปอนนะ ผมเอง เป็นคนที่ชอบดูคอนเสิร์ตมาก แฟนๆหลายคนอาจจะรู้ เพื่อนๆน่าจะรู้ด้วย แล้ว ยอมรับเลยตรงนี้ว่า มีหลายครั้งที่ เราดูคอนเสิร์ตแล้ว เราก็เคยคิดกับตัวเองนะ ว่า สักวันหนึ่ง เราอยากจะ เป็นคนที่อยู่บนเวทีและ perform ให้ทุกคนดู แล้ววันนี้มันก็มาถึง มันเป็นความรู้สึกที่แปลก มันเหมือนเป็นความฝันที่ เรา วิ่งตามมันมา ตั้งแต่เด็กๆแล้ว พอมันถึงวันที่มันทำได้จริง มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากเพราะมันเป็นความรู้สึกที่ เราไม่รู้จะอธิบาย ยังไงให้กับ คนที่อยู่ตรงหน้าเราฟัง แต่อย่างหนึ่งที่รู้เลยคือ รู้สึกโชคดีมากๆที่ มีทุกๆคน คอยดูเราอยู่ในที่นี้ มันเป็นอาชีพ และเป็นสิ่งที่ ตัวผมเอง ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำ เพราะถ้ายอมรับตามตรง คิดมาตลอดว่า นี่คือสิ่งที่ คงเป็นแค่ฝัน เพราะเราคงไม่ได้ทำมันจริง ด้วยความที่เป็นคนที่ พยายามจะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ก็รู้ตัวเองว่า คนที่จะได้มีโอกาสแบบนี้ ในโลกนี้ มันเป็น 0.0000001% ของประชากรเท่านั้น เราเลย ตั้งใจเรียน เราเลย คิดแผนไว้แล้วว่า ชีวิตนี้เราจะทำอะไร เราจะ ใช้ชีวิตอย่างไร และเราก็ทำสิ่งนี้ เป็นแค่งานอดิเรกเฉยๆ เพื่อนผมรู้ดี ผมพูดกับเพื่อน ตั้งแต่วันที่เข้ามาในปีหนึ่ง ทุกคนรู้จักผม ในนาม ของศิลปินนักแสดง GMMTV ที่พอมีผลงานบ้าง แล้วทุกคนก็ถามผมว่า เรียนวิทย์วะทำไมวะ ตัวเราเองด้วยความมั่นใจ ก็ตอบไปว่า เรียนเพราะ ตอนเรียนจบ จะเลิกทำสิ่งนี้ แล้วไปหา งาน ไม่เป็นแบงก์ใด ไม่เป็น firm ใด ก็เป็นบริษัทไอทีใดก็ตาม แล้วหนึ่งสิ่งที่ ตัวคุณพ่อคุณแม่ของผม บอกผมมาตลอดตั้งแต่ที่ผมเริ่มอยู่ในวงการบันเทิงมาก็คือ ถ้าอยากทำมันจริงๆ ใส่ใจกับมันสักหน่อยไหม ไม่ใช่แค่ ทำมันเล่นๆ ทำเพราะสนุก ถ้าอยากจะทำมันจริงๆ ลองวางแผนดูไหม ลองคิดจะทำนู่นทำนี่ดีไหม ก็เราก็ปฏิเสธมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง ตอนเราอยู่ปี3เป็นจังหวะที่ นั่งอยู่ในคอนโดของเพื่อน แล้วเพื่อน กำลังเขียนเรซูเม่ เพื่อที่จะไปยื่นสมัครงาน เพื่อที่จะเป็น port เพื่อจบไปเราจะได้มีงานทำถูกไหมครับ เพื่อนก็หันมาถามเราว่า เฮ้ย มึง เริ่มทำซีวียัง แล้วตอนนั้นเราก็คิดในใจนะว่า โอเคมาเดี๋ยวเราต้องเริ่มจริงจังแล้ว แล้วเราก็ดัน เปิดตารางตัวเองขึ้นมา แล้วสิ่งที่เห็นมัน แปลกมาก เราเห็นมันแล้วเรารู้สึกว่า โอ้นี่เราทำสิ่งนี้โดยที่เราไม่ได้รู้ตัวเลย ตารางของเรา ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31ของเดือน8มีงานให้ทำเกือบทุกวันเว้ย แล้วเป็นครั้งแรกที่คิดในใจแล้วรู้สึกว่า หรือเราสามารถทำสิ่งนี้ได้จริงๆ ไปจนถึงเราแก่ และตั้งแต่วันนั้นมา ในปี 2023 จนถึงวันนี้ ในปี 2025 ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ ให้โอกาส และสามารถให้ผมได้ทำสิ่งนี้ เป็นอาชีพจริงๆและได้วิ่งตามความฝันจริงๆ
จริงๆแล้วอ่ะ คืออยากจะ ขอบคุณ mindset ตรงนี้ของมึงเหมือนกันเพราะว่า มันเป็น inspiration ของผมในช่วงเวลาหนึ่งมากๆนะครับผมเมื่อ2 ปีก่อน ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ คืออยากเข้าวงการบันเทิงเพราะว่าแค่อยากจะ ช่วยที่บ้านให้สบายแบบ อยู่แบบมีความสุขจากที่เคยแบบใช้ชีวิตค่อนข้าง กะเพรามื้อเดียวต้องแบ่งกันกิน3 คนเลยนะครับคือผมก็คิดแค่นั้นเลยว่าโอเคอยากเข้าวงการบันเทิงเพราะว่าอยากจะ ช่วยให้ครอบครัวอยู่สบายแต่ว่า ไม่ได้รู้สึกว่า จะทำต่อไป เพื่ออะไรแบบ หาแบบจุดประสงค์หรือว่าหาโกไม่ได้ว่าโอเค เราจะทำไปเพื่ออะไร ผมก็คิดแค่ว่าโอเคเราเล่นซีรีส์ ปลาบนฟ้าจบ เรามี รายได้เรามี การตอบรับที่ดีเข้ามาที่สามารถ ทำให้เราช่วยเหลือที่บ้านได้ผมแค่รู้สึกว่าตอนนั้น ก็พอแล้ว แต่ว่าพอในช่วงเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย ผมรู้สึกว่า แต่ทำไมเราถึงแบบ เหมือนว่างเปล่าจังเลยแบบ ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรต่อเพราะว่าเรียนตอนนั้นก็ drop เพราะว่า อยากตั้งใจทำงานเพื่อทางนี้ แต่ว่าหา inspiration ไม่ได้ว่าในอีก2 ปีข้างหน้า3 ปีข้างหน้าเนี่ยตัวเองในวงการบันเทิงจะเป็นยังไงต่อ จนพอจำได้ว่าตอนนั้นเล่นเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวเสร็จที่เราไปถ่ายรายการ Little Big World ด้วยกัน น่าจะสักจังหวะหนึ่งเลยแหละตอนนั้นผมจำได้ว่าเรา
เชียงใหม่
เชียงใหม่ใช่ตอนนั้นเรามีโอกาสได้เปิดใจกันแบบคุยกันว่าแบบว่า โกของแต่ละคนเป็นยังไงครับ แล้วทีนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าโหนี่แบบ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้คุยกันแบบว่าในเรื่องของแบบความรู้สึกจริงๆในเรื่องของโกการทำงานจริงๆและแล้ว พอในช่วงเวลาที่ผ่านไปเนี่ยผมเห็นว่าภูวินอ่ะ ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากเลยในเรื่องของ การงานการละครหรือว่าการแสดงต่างๆหรือว่าในผลงาน ที่ดีเข้ามาที่ ในทุกๆเดือนเนี่ยมีงานแทบทุกวันเลย แต่ในตอนนั้นอ่ะ ผมแบบ เหมือนยังอยู่กับที่แล้วก็ไม่ได้ พัฒนาตัวเองในสิ่งที่มันควรจะเป็นครับ แล้วทีเนี้ยตอนที่เราถ่ายซีรีส์ด้วยกันตอนที่เรา ทำงานออกกองด้วยกันผมเห็นว่าคุณเนี่ย ดูแลตัวเองดีมากๆทั้งในเรื่องการ ทานอาหารหรือว่าในทุกๆอย่างใน routine ของภูวินเนี่ยคือผมรู้สึกว่าโหแบบ ทำได้ยังไงอะมันเหมือนกับว่าทำลายความสุขของตัวเองในช่วงเวลาชีวิตช่วงหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ย จนแบบผมรู้สึกว่า หรือว่า เราจะลองบ้างดีไหม ถือว่าเป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆเลยแล้วพอผมได้ลองปุ๊บ PondPhuwin เคยบอกว่าถ้าเรา พยายามจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราจะไม่มีทางผิดหวัง แล้วพอในช่วงเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆอะผมก็รู้สึกว่า ผมก็มีคนรักมากขึ้นจริงๆบวกกับพวกเราทั้งสองคนที่แบบมีทุกวันนี้ก็ มันเป็น mindset บางอย่างที่เปลี่ยนไปของผม จริงๆแล้วมีอีกอย่างหนึ่งเมื่อปีก่อนงานวันเกิดของมึงอะ ตอนนั้นที่มึงอยู่ข้างในงานแล้วอะ กูมีโอกาสได้คุยกับ พ่อของมึงแล้วก็พ่อกับแม่ มันแบบ คือยอมรับเลยว่าจริงๆก่อนหน้านี้ รู้สึกเกรงแล้วก็กลัวนิดหน่อยแต่ว่า มันเป็น inspiration อย่างหนึ่งที่แบบ ทำให้รู้สึกว่าอยากมีแรงตั้งใจตื่นมาทำงานทุกวันเลยก็คือในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ก่อนผมจะถ่ายซีรีส์เรื่อง Leap Day ครับ มันเป็นช่วงก่อนที่ผมจะเปิดกล้องแล้วก็ พ่อภูวินมีโอกาสได้เข้ามาคุยกับผมว่า เนี่ย เรื่องนี้ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่า ถ้าตั้งใจทำมันได้ตั้งใจทำให้มันดีอะ รับรองว่ามันจะส่งผลดีกับตัวเราแน่นอนไม่มากก็น้อย ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ผมกดดันตัวเองมากแล้วก็กลัวมากว่าซีรีส์เรื่อง Leap Day เนี่ยผม ไม่อยากเล่นอันนี้พูดตรงว่าตอนแรกผมไม่อยากเล่นเลยผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบอะไรที่มัน รู้สึกดราม่าหรือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้รู้สึกแบบ รู้สึกเศร้า แต่ว่าพอแบบเรามามองในอีกมุมหนึ่งที่พ่อมันได้แชร์มาว่ามันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้มันทำให้ผมโอเค เป็นสิ่งที่ผมจำมาจนถึงทุกวันนี้เลยจนวัน ที่เรามีโอกาสได้ไปงานดูหนังครั้งหนึ่งที่ ได้อยู่กับพ่อสองคนแล้วก็พ่อกลับมาบอกว่า ทำได้ดีมากๆเลยเรื่องนี้แบบทำได้ดีมากๆคือมันอาจจะเป็นอะไรที่มันแบบดูไม่ได้ หวือหวาอะไรแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมอะรู้สึกว่า รู้สึกดีมากๆเลยครับรู้สึกแบบ คือผม ไม่มีพ่อครับผมคือเรามารู้สึกว่า มันเหมือนมีคนได้แบบ มาบอกผมว่าโอเค ทำได้ดีมากๆเลย นั่นแหละ แล้วก็อยากจะ ขอบคุณมากจริงๆเพราะว่าที่แบบ ไม่เคยยอมแพ้เลยแล้วก็ ช่วยเป็นแรงผลักดันจนทำให้มีวันนี้แล้วก็มีคนรักมากขึ้นมากมายขนาดนี้ แล้วกูเชื่อว่าไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ปี มึงจะเป็นคนที่เก่งขึ้นมากๆแล้วก็จะได้ทำตามความฝันตัวเองสำเร็จแน่นอน กูจะอยู่ข้างๆมึงเสมอแล้วก็ ไม่เปลี่ยน partner ครับ
เราสองคนต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลย ที่ ติดตาม แล้วขึ้นขบวนนี้มากับพวกเรา ไม่ว่า คุณจะขึ้นมาจากสถานีไหน ขึ้นมาเมื่อไหร่ หรือเป็นคนในอนาคตที่ยังไม่ได้ขึ้นมาถ้าได้ย้อนกลับมาดูสิ่งนี้ พวกเรา อาจจะไม่เคยได้เห็นหน้าคุณด้วยซ้ำ พวกเรา อาจจะ พวกเรา ในบางครั้ง อาจจะจำ ทุกคนไม่ได้หมด แต่สิ่งหนึ่งที่ อยากบอกทุกคนคือ คุณรักเราเท่าไหร่ อยากให้รู้ว่า เราก็รักคุณเหมือนกันนะ เข้าใจทุกความรู้สึก และอยากให้ทุกคน อยู่บนขบวนนี้กับเรา ทั้งมีความสุขด้วยกัน แชร์ประสบการณ์ด้วยกัน แต่พวกเราสองคน ขอแค่อย่างเดียวเลย ไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน อยากให้ทุกคน รักตัวเองมากที่สุด สิ่งที่ พวกคุณให้เรา และพวกเราให้คุณ มันเป็นสิ่งที่ มันไม่สามารถจะอธิบายด้วยคำพูดได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใด อยากให้แฟนๆทุกคน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราเมื่อมีความสุข ค่อยเอามาแบ่งปันกับพวกเรา ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเจอกันในวันนี้ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ GMMTV เพื่อนๆของเราสองคน ที่คอยดูเราคอยเชียร์เราคอย support เรา คอย ช่วยเหลือเรายามเราเหนื่อย คอยให้โอกาสเรา และขอขอบคุณ ทางทีมคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตาม ที่ช่วยทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในวันนี้ และผลงานทุกอย่างที่เราเคยผ่านมา ไม่ว่าคุณจะ มีบทบาทมากหรือน้อยแค่ไหน ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ ช่วยให้ แสงมันส่องให้เราวันนี้ พวกเรารักคุณนะครับ มีอย่างหนึ่ง คือ3 วันที่ผ่านมา ผมคิดมันตลอดนะแต่ผมลืมพูดทุกวันเลย ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาเกิดขึ้นในวันนี้
ใช่แล้ว
ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แฟนคอนเราเกิดขึ้นได้ ในวันนี้นะครับผมทั้ง คนเลยนะครับ จำได้แล้ว
มา ในเมื่อวันนี้ก็เป็น วันที่3ของแฟนคอนพวกเรา เราก็ ไม่อยากทิ้งท้ายไปด้วยแบบ ความ เศร้าอะไรเท่าไหร่ คือเมื่อวานนี้เนี่ย ทุกคนได้ดู trailer มีสติหน่อยคุณธีร์ไปแล้วเป็นยังไงบ้างชอบไหมครับ แล้วถ้าเกิดอยากชวนไปดู First EP ด้วยกันจะไปไหม
ขออนุญาตเปิดเป็นทางการนะครับผมมีสติหน่อยคุณที First EP วันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับผมมาดูกันได้เลยนะครับที่ MCC Hall ชั้น 3 นะครับผม The Mall Life Store บางกะปินะครับ
เราจะมาสร้างความสุขด้วยกัน สร้างเสียงหัวเราะด้วยกันแบบสาแก่ใจจุกๆไปเลยนะครับผม
ต้องสารภาพตามตรงว่า เนื่องจากความสนใจอันล้นหลามที่พวกคุณได้ให้มา บอสของเราที่เป็นบอสตัวจริงนะไม่ใช่บอสนี่นะไม่ใช่ทีนะ บอสของเราได้ทำการเปลี่ยนสถานที่จากโรงภาพยนตร์มาเป็น MCC Hall ให้ทุกคนครับ
Love you คุณสถาพร
ดังนั้นเก็บความดีใจไว้เจอกันวันที่ 15 กันด้วยนะจ๊ะ ขออนุญาตถ่ายรูปกันได้ไหมครับ